สวัสดีครับ พบกับผมมานพินและ feelthai.blogspot.com นะครับ วันนี้มาแนะนำวิธีดูมอเตอร์ไซค์รับจ้างเวียดนามนะครับ เพราะว่าที่เวียดนามเขาไม่มีเสื้อวิน เรารู้ได้ยังไง เนี่ยครับเขาจะจอดรออยู่ตามปากซอยหรือว่าสี่แยกนะครับ แล้วก็จะมีลักษณะเด่นอยู่ตรงที่นี่มีหมวกกันน็อก2ใบนะครับ อันหนึ่งสำหรับผู้โดยสารนะครับ แล้วก็ จะต้องมีลักษณะอย่างหนึ่งก็คือจะต้องมีการแสดงอภินิหารก็คือเท้าไม่ติดดินนะครับ โดยมากเขาจะอยู่บน นั่งอยู่บนมอเตอร์ไซค์นะครับ แสดงความเป็นอันหนึ่งอันเดียวกับ พาหนะที่ใช้ ครับคือผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าทำไมเนี่ยเขา เรียกว่าอะไรล่ะเขา ต้อง นั่งหรือว่านอนหรือว่าตะแคงอยู่บน รถมอเตอร์ไซค์คู่ใจนะครับ แต่ว่า ให้สังเกต2อย่างก็คือ 1หมวก2ใบนะครับเนี่ยดูซ้ำอีกนิดนึง แล้วก็เท้าทั้งสองข้างไม่ติดพื้นนะฮะถึงไม่มีเสื้อวินเนี่ยลักษณะอย่างนี้เนี่ยคือมอเตอร์ไซค์รับจ้างจริงถ้าในย่านนักท่องเที่ยวเนี่ยก็จะตะโกนเรียกเรายู่ยู่ยู่นะฮะ บางทีก็น่ารำคาญเหมือนกันนะฮะมอเตอร์ไซค์รับจ้างเขาเรียก Xe Om นะครับ Xe Om ภาษาเวียดนาม ครับ ราคาไปที่ไหนก็ตกลงกันบางคนก็พูดอังกฤษได้บางคนก็พูดอังกฤษไม่ได้นะครับ นี่ครับภาพนี้จะ slow motion ให้ดูผ่านในแยกหนึ่งนี่ครับ มอเตอร์ไซค์รับจ้างนี่ครับแสดงอภินิหาร ด้วยการอยู่บน นั่งอยู่บนมอเตอร์ไซค์ครับแล้วมีหมวกกันน็อก2ใบครับนี่ของแท้